สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข่นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อนะครับเลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับพี่น้องกับบ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวง เป็นการทำนายตัวเลข ถ่ายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ ที่แดงภาพพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของนกนำโชคสำหรับงวดนี้ สิบหก ตุลาคม หกแปด นะครับพี่น้องครับ แปดห้า แปดสี่ แปดสาม นะครับสองตัวสามหางเนาะ สามตัวนี้สี่แปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสี่แปดห้า ตัวเลขก็สิมีสามมีสี่มีห้ามีแปดพี่น้องครับเลขสี่ตัวเด้ คันไม่นั่นพี่น้องขันขึ้นมักก็ลองจับเวียนทั้งสี่ตัวลองเบิ่ง นะครับสำหรับข้อมูลแนวทางของอาจารย์นกนำโชคนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์เอกเมืองย่าล่างชุดเน้นเพิ่นพี่น้องผมสองหางแขนแขนน้องเพิ่นเน้นศูนย์หกกับสามหกพี่น้องศูนย์หกกับสามหกเด้อนะครับชุดเน้นข้างล่างของอาจารย์เอกเมืองย่านะครับ อันนี้เป็นชุดสามโตของแอดกลมพี่น้องนะครับทั้งเบิดกะสิบสองหางเนาะนะครับโอ้มีสามห้าแปดพร้อม พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของแอดกลมแคปไวเดอร์พี่น้องผม แนวทางของลุงนินนะครับพี่น้องครับ เด่นหา กับเจ็ดนะครับสามตัวสองเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้า หกเจ็ดห้า สองตัวนะครับสองห้า สามแปด หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า และเจ็ดหกนะครับการเบิ่นน้ำห้าห้ากับแปดแปดพี่น้อง สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ของบุญแนวทางของลุงนิน พาพี่น้องมาที่ของอาจารย์วุฒินะครับสิบหกตุลาคม เด่นเก้าพี่น้องร่องหนึ่งกับแปดเด้อนะครับเด่นเก้าร่องหนึ่งกับแปดพี่น้องครับ เพิ่นจับคู่ เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองหกหนึ่งตัวกันสามหางพี่น้องครับเก้าห้า เก้าหกเก้าแปดนี่เพิ่นจัดเป็นตัวกัน เพิ่นเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าสองพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดอกจันมากไว้ นะครับอันนี้คือข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒิพี่น้องครับข้างล่างเนาะนะครับเด่นเด่นล่างนะครับ กันทั้งเทิงน้ำพี่น้องผม ใบนี้แนวทางของอาจารย์ไม้เอกนะครับพี่น้องครับสิบหกตุลาคม โอ้เด่นศูนย์พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์ว่าสั่น นะครับศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เก้าแปดแปดแปด และก็ ห้าหกนี่เด่นแห้งนะครับพี่น้องครับสามตัวห้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ นะครับเก้าศูนย์กับหกศูนย์นี่เป็นเลขมัก นะครับพี่น้องครับ ตัวเดียวช้อนเดียวนี่แปดเก้าศูนย์เด้อนะครับของบุญแนวทางของ อาจารย์ไม้เอกพี่น้องผม พาพี่น้องมาที่มังกรบินนะครับชุดตัดข้างบนเพิ่นพี่น้องครับสำหรับมังกรบินเนี่ย ซึ่งในงวดที่ผ่านมานี่ก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แล้วมานะครับชุดตัดชุดเน้นด้วยนี่ นะครับเอางวดนี้พี่น้องครับ นี่มังกรบินสิบหกตุลาคมหกแปดข้างบนชุดตัด ห้าสอง สองเจ็ด ศูนย์สาม ห้าสามและเก้าสองพี่น้องครับ ห้าสองสองเจ็ดศูนย์สามห้าสามกับเก้าสองเด้อนะครับ มังกรบินข้างบนชุดตัดนะครับแล้วก็ข้างล่างพี่น้องผม ข้างล่างชุดตัดเพิ่นนี่สองศูนย์ สามศูนย์ สามสอง แปดศูนย์และสี่สองนะครับมังกรบิน พาพี่น้องมาที่อาจารย์หนุ่มเหนือพี่น้องผมนะครับ ใบนี้ วิ่งรูดหกและเจ็ดนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับสามตัวเจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า และสามเจ็ดห้านะครับเพิ่นเน้นหกหนึ่ง กับเจ็ดห้านะครับฟันเจ็ดห้าพี่น้องครับ อันนี้คือข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มเหนือนะครับที่เพิ่นเน้นให้ ใบนี้สามเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นให้สามตัวเม็ดเดียวเนาะสองตัวกับเจ็ดห้า เจ็ดสามกับหกหนึ่ง พี่น้องผมอาจารย์หนุ่มเหนือนะครับ ถัดมาของอาจารย์แอดปีชาพี่น้องครับสิบหกตุลาคมวิ่งรูดห้า เก้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสาม แปดห้าสาม แปดห้าศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เก้าห้าสามนะครับสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าเก้า แปดหนึ่ง เก้าแปด แปดห้า เก้าศูนย์กับเก้าสามพี่น้อง อันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นเนาะ เพิ่นเน้นให้ย้ำน้ำอยู่นะครับพี่น้องครับเพิ่นเน้น ข้างบนเน้นนะครับเนี่ยเก้าแปดเม็ดเดียวนะครับเก้าห้านี่เป็นตัวกันพี่น้องครับสามตัวหนึ่งเก้าแปดและก็ศูนย์เก้าห้า อันนี้เน้นข้างบนเด้อนะครับเน้นข้างบนกันข้างล่างนั่นแหละเนาะนะครับ แล้วก็ถัดมานี่เน้นข้างล่างกันข้างบนพี่น้องครับเม็ดเดียวนี่ห้าศูนย์นะครับตัวกันห้าหนึ่งเด้ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดปีชา ตามมาด้วยของอาจารย์แอดอาโนพี่น้องผมสิบหกตุลาคมหกแปดนะครับตัวเดียวนี่สี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสี่หก สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับสามตัวหนึ่งสี่หกพี่น้อง นะครับหนึ่งสี่หก หกสี่หนึ่งโอ้นะครับงามเด้พี่น้องผม เด่นกว่าหมู่กันมันสี่หกนี่แหละนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดอาโนนะครับ ตามมาด้วยอไก่ไก่พี่น้องครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็แปดเก้าเนี่ยเพื่อจันให้เป็นข้างล่างพี่น้องนะครับ วิ่งเก้าอัดรูดเก้านะครับสิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดพี่น้องครับ ใบนี้ของแม่อ้วนพิษณุโลกนะครับเด่นแปดร่องหกนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด นะครับแปดเนาะหกนี่ก็หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ดพี่น้องครับ เลขวินกันหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดเนาะเลขวินเพิ่นว่าวินร่วมเบิ่นหามนำมาสั่นในในวินนี่ก็ได้นะครับ เอา อันนี้ของแอด วี เจ พี่น้องผม นะครับเด่นหกกับเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหก สี่หก ห้าหก ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด นะครับสามตัวเก้าศูนย์หก ห้าหนึ่งหก ห้าสี่หก เจ็ดห้าหก หกศูนย์เจ็ด แปดห้าเจ็ด ห้าหกเจ็ดและหกเก้าเจ็ดนะครับอาจารย์แอด วี เจ ล่างสิบสามประตูของอาจารย์ขุนเดชพี่น้องนะครับ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด สามแปด เก้าสอง ศูนย์สอง เจ็ดห้า เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสองและเจ็ดหกนะครับสิบสามประตูล่างของอาจารย์ขุนเดชพี่น้องครับ แนวทางของยายแล่พี่น้องสองตัวใบนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสี่สองหกสี่สองหกหนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดหกหกเจ็ด ศูนย์สองศูนย์สี่สี่หกกับสี่เก้านะครับ ใบนี้ แล้วก็ถัดมาใบนี้สามตัวนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของยายแล่แคปไว้เด้อพี่น้องผม แนวทางของอาจารย์สมานคำแดงนะครับนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่ห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าห้า ห้าเก้า ห้าสาม ห้าสองนะครับ สามตัวแปดสี่หก หกสี่สอง สามห้าเจ็ดและ สองห้าสามนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมานคำแดง แนวทางของแอดหยุดผ้าโชคพี่น้องผมสิบหกตุลาคมนะครับสองตัวสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดสองเจ็ด นะครับใบนี้มีสามตัวนำนะครับเป็นข้างบนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์แอดหยุดผ้าโชคนี่แคปไวเดอร์นะครับใบนี้ข้างบนพี่น้อง แล้วก็ถัดมาใบนี้เป็นข้างล่างเพิ่น นะครับโอ้ ใบนี้ก็น่าสิน่าสิบนล่างมั้งนี่เนาะนะครับเพราะว่าสามตัวน่าสิเป็นข้างบนนะครับสองตัวน่าสิเป็นข้างล่าง ส่วนว่าใบนี้ เพิ่นเน้นนะครับพี่น้องศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดสอง สองสี่เจ็ด สี่เจ็ด สองเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับข้างบนข้างล่างหนึ่งแปดเจ็ดสอง หนึ่งสอง เก้าสอง เจ็ดศูนย์กับเก้าแปดนะครับแอดหยุดผ้าโชค ของอวายุนะครับพี่น้องครับห้าสี่หก ห้าสี่ ห้าหก สี่หก สามสองเก้า สามสอง สามเก้า สองเก้านะครับอาจารย์วายุ ที่แดงภาพพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของแอดนั่นนะครับแอดนั่นงวดที่ผ่านมาที่แดงกันรุ่นว่าสันเดนะครับรุ่นแตกสามตัวเนาะ ปรากฏว่าสามตัวเพิ่นพี่น้องบางทีละเป็นแต่เสียดายเด้นะครับหกแปดเจ็ดพี่น้อง อันที่จริงนี่หกกับเก้าในเลขแท่นกันเด้ไว้ลงหนีปรับนี่แตกสามตัวเลยเนี่ยเนี่ย นะครับเก้าแปดเจ็ดนี่ก็โอ้ยอาญะเลยแล้วนะครับสองตัวเพิ่นนี่ก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดมานะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อ ของแอดนั่นนะครับมาลุ้นงวดนี้กันพี่น้อง สิบหกตุลาคมพี่น้องผมเด่นหกเด้อนะครับเด่นหกนะครับพี่น้องครับ สามตัว เก้าหกสี่ สองเจ็ดหก เจ็ดหกหนึ่งพี่น้องนะครับ เก้าหกสี่ สองเจ็ดหก เจ็ดหกหนึ่ง นะครับโอ้ที่แดงว่ามันสองหางบ่แม่นสามหางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่แดงเบิงเบิงผิดนะครับตาไล่เนาะว่ามันสองหางสามหางพี่น้องครับเฮามาลุ้นสามตัวแตกกัน นะครับสองตัวพี่น้องหนึ่งหก สองหก หกสี่ หกเจ็ด เก้าหก เก้าสี่กับเก้าเจ็ดเด้อ ของแอดนั่นนะครับ งวดที่ผ่านมากะ นี่ละพี่น้องนี่เกือบเป็นแตกสามตัวกันยังวะเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ ผู้ใดได้ยิ้มในหัวน้ำเพิ่นกับมองแบ่งปันน้ำใจกันนี่ละนะครับ เอาขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่ของแอดเจี๊ยบนะครับแอดเจี๊ยบงวดที่ผ่านมานี่แปดเจ็ดพี่น้องเนี่ยนะครับแปดเจ็ดเนาะ สามตัวเพิ่นให้เป็นหาแปดเจ็ดแล้วก็สองแปดเจ็ดนะครับเกือบแตกสามตัวคือกันนี่ก็ได้ นะครับ งวดนี้ วิ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีห้านะครับ สองเจ็ดเจ็ดแปดแปดห้าสองแปดเจ็ดห้าและสองห้าเด้อ ข้อมูลแนวทางของแอดเจี๊ยบพี่น้องผม ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะนะครับแต่ต้นจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อทุกๆรูปภาพ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ